ครับคู่นี้
ขอบคุณค่ะเจ๊บุ๋ม Happy birthday to you ช่างนอง 15 ตุลาไม่มีการเปรียบมวยประกบล้วนๆคัดสรรคุณภาพ
ครับ นะครับประกบกัน30คู่แล้วน้องชาย
โอ้ เพชรลุงชัยเพชรศรีนิน เพื่อนบอกว่าลูกชายเพื่อนที่ส่งกทมวันที่ 20
เสี่ยอาร์มน้องบุ๋มประชาสัมพันธ์มาอย่าลืมครับ15ใกล้จะถึงแล้วเจอกัน
คัดสรรคุณภาพทั้งนั้น 15 ตุลาเจอกันสม่ำเสมอ
12อย่าลืมไปช่วยอาจารย์สมใจนะครับ12พึ่งขุนใหญ่พึ่งขุนใหญ่อาจารย์สมใจสัตย์ธรรม14ก็พอคิตตี้ครับนาคาย มวยเต็มเดือนเลยครับเดือนนี้27 28ส่งท้าย กับผู้กองวุฒิชัยสามใหญ่สามใหญ่27 28อ้าวดูครับนี่ครับเสียบ โอ้ ยับขวาต่อยขวาเตะขวาเข้าไป มาเป็นชุดมาเป็นชุด เสียโชคชัย เสียเธอเอาสองเสีย เสียไหนจะเก่ง เสียโชคชัยกับเสียเธอ ดูนวมนะครับดูนวมครับ นวมแดงอยู่แดงนวมเงินอยู่น้ำเงิน โอ้กำปั้น ต่อยต่อยขวาโอ้ เอาละครับใครเหี่ยวใครยุบใครหมดก่อนใคร
ต้องตามต้องตาม3 ยกนี่ ซุปเปอร์แมนเอ็ก 4,000 ทีมงานเสียโชคชัยก็แดงทีมงานเสียเตอร์ทุ่งใหญ่ก็น้ำเงิน ต่อจากคู่นี้จะไป ใครกระซิบหัวเรือ
ซุปเปอร์แมน เอ็กว่าไงเอ็ก
ซุปเปอร์แมนแดงเอ็กน้ำเงิน
เล็กยังตั้งรับอยู่ อ้าว เจ้าวรศักดิ์เร่งอ้าวพักยกก่อนครับ
ก็สิผ่านไปแต่ละยก นักมวยรุ่นใหม่ๆซีซั่นใหม่ๆนี่มันบ่คือสมัยก่อนเนี่ยท่านพ่อ
ครับ
เพราะว่าช่วงระยะเวลาซ้อมเรา มันกระชับนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยซ้อมถ่ารายการอยู่ว่าซั่น สมัยนี้รายการนี่บ่พุดขึ้นทุกมื้อ ผังเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาฮอดพุ่นละอยู่นี่ ผู้เฮ็ดผังปรับนำกับบ่ทันอยู่ สิปรับขยับใส่ตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นแจ้งมาแล้วแต่โปรโมเตอร์เพิ่น แต่ละโซนแต่ละหม่องแต่ละบอนเบิ่งแล้วก็ไปประกอบกันไปว่าโซนไกลกันโซนไกลกันซ้ำใดพอสีส้นพอสีต่ำ พอสีบ่ส้นพอสีลบกันได้ ถ้าบ่แม่นเทศกาลพอลบกันได้ก็ลบพี่น้องเฮา แต่ว่าช่วงนี้ก็เจ้าไว้อีกประมาณครึ่งเดือนแล้วค่ะปลายฝนละ20ทางฝั่ง สว่าง หนองเสือเจลุง เพิ่นก็จัดการกุศลในสว่างหนองเสือวันที่20ตุลา เจลุงทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดการกุศล เสียเน่งประสานงาน แล้วก็22นี่เด้ น้อง22ขี้เหล็กเสียจากขี้เหล็กมหากุศล
เสียวรจักรหนองเม็ก
22ตุลาโซนนี้ แล้วก็27 28ขามใหญ่ ยกสองครับตามต่อ
21ก็สองที่ครับเขมราชแล้วก็เราเสือโก้ครับ เอา ไปเลยครับ เสียโชคชัยกับเสียเตอ ลูกศิษย์สู้กัน แดงลูกศิษย์ของเสียโชคชัยน้ำเงินลูกศิษย์ของเสียเตอ
เงินทองยืนยันความสัมพันธ์เหมือนเดิม
ยกสองยกสองสามยกเท่านั้น ออกอาวุธครับออกอาวุธครับ อย่าอยู่เฉยๆครับหาจังหวะออกอาวุธ สร้างจังหวะให้ตัวเองแต่รีบครับ ซุปเปอร์แมน ถีบเข้าไป โดนดักน้องเอ็ก ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนวางแข้งซ้าย ไม่เป็นไรยังนิ่งอยู่ชกต่อชกต่อ เวลานอกเวลานอกจัดระเบียบสังคม พี่เลี้ยงจัดการ
เอ็กเอ็ก แม่เอ็ก กูไม่กูไม่ออกมัดออกมัดกูไม่ มัดเท่าน่ะ เอ็ก หายใจลึกหายใจลึก เขาเลย
ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นพายกระซิบกับ หนุ่มหัวเรือนะคะ พายกระซิบมีอีกบ่1,000ถ้ามีก็มาบอกเด้อบ่มีก็เอาซ้ำนั่นก็เอา
มีไม่มีก็ให้มาแจ้งครับจะได้คืนเข้าไปนะครับ ทีมงานของศิษย์เพชรมาใหม่ครับแจ้งด้วยครับ พลายกระซิบและตามด้วยขุนไพรนะครับกับตามหารักขุนไพรมาวางไว้ที่ 5,500 ตามหารักก็เก็บมา 5,500 พอครับ
ไปต่อ
มาว่ากันต่อจัดระเบียบเสีย จัดระเบียบเสีย ซูเปอร์แมนเอ๊ะ สองยกกับ4 บาท น้องแต้
เอาละครับหมัดกับศอกบวกกันเลย
เดือน
โอ้ พละกำลังมหาศาลจัดเท เอ็กเอ็ก เอ็กเอ็ก เอ็ก เอ็กเตะขวาเตะขวาอีกที ซุปเปอร์แมนว่าไง ซุปเปอร์แมน เอาละครับเอ็กต่อย ต่อยต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายขวาขวาอีกทีหนึ่งยับเข่าซ้าย โดนนับแล้วครับซุปเปอร์แมน ใส่หัว โดนไปชุดใหญ่ครับ โดนยำใหญ่ไม่ใส่เส้นชุดเดียวจบเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้เหมือนเดิม ชูมือไปที่เอ็ก ยันบังใบ
ยินดีด้วยค่ ขอโทษขออภัยเพื่อนกัน
โอ้เสียเตอเสียเตอ หนึ่งอุบลคนหัวเรือ ดีใจด้วยนะครับ